ด พูนถาดจูนพูนถาดบักใหญ่พี่น้อง ซิมก่อน ซิมมาแล้วล่ะ แต่ว่าอยากซิมอีก อันนี้หมึกกระดองลวกค่ะ แซ่บ ถาดใหญ่ ถืกใจอีหล่า อ๋อ เริ่มเจ๊จู ครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนค่ะ พ้อกับอีหล้าฟ้าผ่ากินคนลาวสาวพื้นอีกแล้วพี่น้อง มา มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินอัน ตำซั่วเส้นเล็ก ใส่หมึกกระดองลวก หั่นหมึกกระดองเป็นจังซี่ ใส่ผักตามใจชอบนะ เส้นเล็กพี่น้อง วันนี้มาแบบสวยๆ ใส่เสื้อหนูพุกค่ะ <laughs> ใส่เสื้อหนูพุกมาเด้อค่ะ มา ตำซั่วเส้นเล็ก แป๊บนึงค่ะ เอาทิชชู่ก่อน มันฮ้อน ก็เลยใส่เสื้อแบบนี้ ผู้ลางคนก็ว่า เว้าข่อยเด้ ลงคลิปมื้อวานนี่ เว้าข่อย เป็นไงวะ เออ ผัวข่อยมันหวง บ่อยากให้คนเห็นนม มันก็เลยเอาเสื้อมาปก มียายหนึ่งเพิ่นมาเม้น นมปลอมก็มาหวง เพิ่นว่า นมปลอมก็มาหวงว่าซั่น หนู รถมันเป็นหนูติเนาะ เพิ่นเฒ่าแล้ว <laughs> แม่ใหญ่ ถึงนมหนูมันสิเป็นนมปลอม นมซิลิโคน แต่ว่ามันก็มีคุณค่าเด้อค่ะ มีราคาค่ะ ก่อนจะได้มาไม่ได้ได้มาฟรีๆ นะคะ สองข้างนี้เกือบแสนกว่าบาทค่ะ อย่าไปบอกเขาว่านมปลอม กว่าเขาจะได้มาไม่ใช่น้อยๆนะคะ ผู้ลางคนบินไปเฮ็ดอยู่เกาหลีเบิดตั้ง 3-4 แสนเบิดเป็นล้าน มาบอกให้ล่ะนมปลอมกับหวงว่าซั่น บางคนก็ว่าทำไมแต่งตัวโป๊ะจัง อยู่กับยายอันเดียวคือเก่า ทำไมแต่งตัวโป๊ะจังไม่น่ารักเลยว่าซั่น ตะกี้เดียดเพิ่นว่า จักโป๊หม่องไหน มันโป๊ตรงไหน <laughs> ไม่โป๊ค่ะ อยากบอกให้รู้ว่า เฮ็ดมาแพงค่ะก็เลยอยากโซ่ ทำมาทำไมถ้าไม่โชว์นะคะ ทำมา สิยอมเสียเงินแสนเฮ็ดหยังถ้าบ่เฮ็ดมาเพื่อโซ่ค่ะ แม่นบ่ ถ้าไม่ทำมาอวดถ้าไม่ทำมาโชว์จะทำมาเพื่ออะไร บ่ยอมเสียเงินแสนแล้ว <laughs> มาเหมือนกัน ครับ
โอ้ย สบายดีจ้า
กันนะ
อุ๊ย
มันแตกต่างเหลือเกิน
ตำคักตำแน่
ตำโคกไงพี่น้อง
ขออนุญาตใช้มือเด้อ
เจ็บมือเลย
ตำมีบ้านเฮา
ตำมี ตำเส้นเล็กนี่ล่ะ ตำมี
อยู่ทางพี่ก็เอิ้นเส้นเล็กเนาะบ้านเอิ้นตำมีเนาะเออเส้นอันนั้นอ่ะเส้นมีเนาะ
ตำเฝอ
ตำเฝอ
แซ่บ ตำแล้วแล้วโห้ยดวกกระเทียมเจียวกับถั่วลิสง ให้ที่ละบ้านอีหล่า ซดกันว่าซั่น ซื้อเบียร์มาแกล้มนี่ <laughs> ส่วง ตำใส่หมึกกระดองลวก
เพิ่นมีนมเพิ่นก็อยากโชว์ ข้อยก็อยากโชว์อยู่ แต่บ่มีนม <laughs> บ่มีให้โชว์พี่น้อง
เห็นแล้วบ่ เขามีนมเขาก็อยากโชว์เนาะ เขาเฮ็ดมาแพงเนาะ 8-9 หมื่น
คนบ่มีก็โชว์บ่ได้ คือข้อยนี่ข้อยโชว์บ่ได้ เพราะบ่มีนม อยากโชว์อยู่พี่น้องเอ้ย
ของดีมีโชว์ยาย
เหงื่อเพิ่นก็ได้ เหงื่อคักเหงื่อแน่
เป็นคนเหงื่อหลาย
แซ่บคัก บ่ได้กินโดนเนาะ ตำหมี่แบบนี้
แม่น อยู่บ้านเฮาสิมีน้ำซุปเลือดให้ฟรีเนาะ ใส่หน่อไม้นำ เห็นบ่ มีหยังเหลือในตู้อีหล่าใส่ให้เบิด
เมนูล้างตู้เย็นบ่ แต่บ่วงมาซดกันนะ
เมนูล้างตู้เย็นนะ ใส่คักๆ โลดยายเฮา เมนูเมี่ยนตู้เย็น เห็นอิหยังเหลือในตู้ก็เอามาใส่
ใส่ชิ้น ลองดู
มีแฮง กี่เดือนได้เนี่ย
สุดโกกโกก
ถามว่ากินเบิดบ่ มันถ้ากินตอนนี้มันก็บ่เบิดดอก นั่งหยิบไปหยิบไป
เดี๋ยวสิเก็บรายละเอียดอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมันก็เบิด
นัวค่ะ
ก็ยำถึกหนวดมันหยาบ
เหล็กดัดแข้วนี่แหละ ดัดแข้วมันก็สิยำยากนะ
มียายหนึ่งมาบอกให้ฉัน ฉันลงคลิปเมื่อวานนี่ดิ ฉันใส่เสื้อโชว์นมจังซี่ละ
เอาบ่
นางว่า นมปลอมก็ยังหวง ที่ผัวฉันหวงน่ะเด้
เอา
หวงก็ซ่างตัว นมปลอมแต่ว่ามีราคาเนาะยาย ดีกว่านมแท้แล้วบ่มีราคาน่ะ <laughs>
ว้า กว่าจะได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย หาจนตาสวด ข้อยยังบ่มีปัญญาเฮ็ด อยากเฮ็ดอยู่ บ่มีปัญญาเฮ็ด มันแพง
แพง
มันแพง บางเทื่อไปเฮ็ดมาจั่งซี้ ก็บ่เข้ารูป บ่เข้า
บ่ดี อีหยังอีก บ่งาม ไปแก้
บ่ดีอีก ก็ได้ไปแก้อีก
อีหลี ทรมานเด้อ
บางคนหมดหลายหลาย ทรมานอีก เจ็บโตอีกหลายเทื่อ เสียเงินอีก
อันนี้โชคดีแล้ว เฮ็ดเทื่อเดียวสวยเลยเนี่ย ผู้ลางคนเฮ็ดมาดีบ่ดี เน่า นมเน่าก็มี
อย่าเว้าให้กันเถาะพี่น้องเอ้ย เพราะคำบ่มีนั่นแหละ คนเฮาจึงหาจึงเติม
แม่น
ไปสิล่ะ มนุษย์เฮาน่ะ
ใช่ไหม ที่เราบอกฉันว่ามัน เราก็บ่มีนมบ่ แล้วก็เลยอิจฉาฉันนะ
อาจจะเป็นไปได้
สิแม่นเพิ่นบ่มีนม เพิ่นก็เลยบอกอีหล่าว่า ของปลอมก็อยากโซ่ ว่าจั่งซี้นะ
ธรรมดาเลยพี่น้องเอ้ย ผู้หญิงเดี๋ยวนี้นะมันสวย มันงามเบิด สวยเบิด งามเบิด ผู้ใดก็ได้ คนเฮาก็อยากงาม คือข้อยกับอีหล่านี่ก็อยากงามคือกัน แต่ว่าบ่มีเงินเทื่อข้อยนะ
อีหล่าก็งามได้ส่ำนี้ล่ะ เบิดงบแล้ว
เบิดงบคือกัน
งามได้ส่ำนี้ล่ะ เบิดงบ ตา จมูก ปาก นม แล้วก็ฉีดหน้าฉีดหยังน่ะ ฉีดเรื่อยๆอยู่ พอมีงบแหน่ก็ไปหาหมอ
ข้อยก็มีงบเฮ็ดแต่ดังเนี่ย หายใจยากโพด ดึงมันขึ้นมาสิ จะได้อันน้อยตายไหลหากัน ยาก
เดิงหูมันบ่ยาย
ดึงหูมันขึ้น
ยาย ยายเปียกโทรมา ตะอูบ่แม่นสิมาแล้วบ่จัก เสียงได้ ยายเป
มันจะเลิกเวียกแล้ว
5 โมงเนี่ย พี่น้อง ยายเปเล่โทรมา สงสัยสิเลิกเวียกสิเข้ามาแล้ว
ไปเสื่องยาย อันนี้ฉันจะเอาไปกิน
เข้าในห้องเด้อ
ฉันจะเอาไปเล็มคนเดียวครับ
โอเคจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะคะ อีหล่ากับยายอันลากันไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์อีหล่าด้วยนะจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย